โรงเรียนบ้านโคกวัดใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต ตั้งอยู่ที่ตำบลเทพกระษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ในปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านโคกวัดใหม่ ได้ดำเนินงานตามโครงการสุขาดีมีความสุข ของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยยึดหลัก 5 ส สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม เป็นเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการ และกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานตามนโยบายของโรงเรียนดังนี้ 1. สำรวจจุดที่ต้องได้รับการปรับปรุง ซ่อมแซม และรีบเร่งดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมในช่วงปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 และเปิดใช้ให้ทันก่อนการเปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2568 2. ประชุม วางแผน กำหนดจุดการใช้ห้องสุขา และจัดให้มีผู้รับผิดชอบทำความสะอาดห้องสุขาในแต่ละจุด 3. กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ บำรุงรักษาสุขาให้พร้อมใช้งาน มีความปลอดภัย และเป็นไปตามหลัก 5 ส จากการดำเนินงานตามโครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านโคกวัดใหม่ มีผลเชิงประจักษ์ ดังนี้ 1. สุขภัณฑ์ โถส้วม อ่างล้างมือ สะอาด ถูกสุขลักษณะอนามัย อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานได้ปกติ 2. ประตูลูกบิด กลอนประตู อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานไม่ชำรุด 3. พื้นห้องสุขา แห้ง สะอาด มีกลิ่นหอมจากใบเตยสดและเจลดับกลิ่นอับ 4. มีถังสำรองน้ำไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินหากน้ำไม่ไหล 5. ห้องสุขาแต่ละจุดมีถังขยะที่มีฝาปิด อยู่ในสภาพดี สะอาด ไม่รั่วซึม 6. อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่มีกลิ่นเหม็น หรืออับชื้น 7. มีการจัดผู้รับผิดชอบทำความสะอาดห้องสุขาในช่วงเช้าก่อนเข้าแถวของทุกวัน 8. ห้องสุขาทุกห้องมีแสงสว่างเพียงพอ และระบบไฟฟ้ามีความปลอดภัย 9. มีป้ายที่แสดงสุขาหญิงและชายอย่างชัดเจน 10. สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกของห้องสุขา สะอาด สวยงาม ถูกสุขลักษณะ และ 11. มีการรับฟังความคิดเห็นเพื่อนำไปปรับปรุงในการให้บริการ ห้องน้ำห้องสุขาที่ได้มาตรฐาน ถูกสุขลักษณะอนามัยและปลอดภัย มีส่วนช่วยในการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีภายในโรงเรียน และเสริมสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิต ให้แก่นักเรียนและคุณครู รวมถึงผู้เข้ามาใช้บริการ เพราะที่นี่คือ โรงเรียนบ้านโคกวัดใหม่ Happy School Happy Toilet.